แดดร้อน อ้าวทำอะไรกัน
ฮะ
ทำอะไร
ก็จะมาเล่นขายของกันหน่อย
อืม
<laughs> นี่ จีก้าจีก้า ถึงแล้วถึงที่ระยองแล้วที่เกินเกินไว้นะ ที่ระยองก็ เหมือนเดิมเป็นจีก้าแต่หัวนี่สวยอยู่นะ ว่าสวยไหมล่ะคลิปเลย
สวยดิถ้าสวยกว่านี้ก็ต้องพันห้าสองพันห้า
เออก็ ตัวนี้เครื่อง หก ยู แซด ฝาโนกหรือเปล่าไม่รู้ที่ระยองมาบยางพรอะไรนี่ เดี๋ยวถามเสียก่อน
มายังพรมั้ง
เสีย
ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกมาบยางพรอะไร
มาเพียงพร เอ่อมาเพียงพรแล้ว
แปดสี่สิบห้าแปดสิบสี่ซอยอะไรอย่างเงี้ย
ซอยไอ้มาเพียงพร ซอยยี่สิบสามครับ
มาบยางพรยี่สิบสาม เอฟ ซี มีแถวนี้เข้ามาได้เป็นรถแท้งน้ำนะ
จะโนกอะ
แท้งน้ำก็ขี่เข้ามาก็เห็นนะมองมาเห็นเลย บอกแค่นี้พอเดี๋ยวบอกเยอะเดี๋ยวมากันเยอะ
จะโนกก็จะโนกอะจะโนกรายงานตัวด้วย
ก็ เพิ่งจะถึงนะระยองวันนี้เพิ่งจะถึงมันมาดเลยมันมาดเพิ่งจะถึงแล้วก็ จะทำเป็นฟูโซ่เอ่อรถเดิมเป็นฟูโซ่ฟูโซ่อ่ะมาดูฟูโซ่ก่อน
ไอ้หลงอีกแล้ว
ช่วงนี้หลงแม่งแรงนี่ฟูโซ่อีกแล้ว ก็หัวเครื่อง
เรียบร้อยไปแล้ว
เอ่อเจ้าของขายเองไม่ไอ้ที่คือว่าเขาไม่ได้ให้ผมขายให้ไงคือเขามีลูกค้าเขาก็ขายกันเองเราเราไม่ว่ากันอยู่แล้วไม่ต้องถามนะ ถ้าใครโทรมาถามเรื่องเครื่องกับหัวผมบอกไว้เลยนะ
โดน
มึงโดน กูประกาศแล้วว่าเจ้าของขายเองเพราะว่าหนึ่งถ้าเจ้าของไม่รู้จะขายให้ใครผมก็จะโฆษณาหรือประกาศหรือประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกกันนะ ผมก็จะขายให้บริการโดยที่ไม่คิดอะไรแม้แต่บาทเดียวนะครับก็บริการให้ลูกค้าแต่นี้ เจ้าของรถขายเองหัวเครื่องเครื่องเป็น พี โอ เก้า ไหม
เกียวเก้าครับผม
เออเครื่องเป็น พี โอ เก้า ตัวนี้เป็นฮิโน่หัวเป็นไอ้หลงขายไปเรียบร้อยแล้วเจ้าของขายเองนะแล้วก็โปรเจกต์คันนี้ก็จะมีวางหัวเครื่องเกียร์เป็นเอ่อจีก้าอีซูจีก้านะข้างหลังก็ เหมือนเดิมเบรกแห้งเพราะว่าชุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราต้องชี้แจงนี้ก่อน ชุดท้ายเนี่ยของเขามันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วเอ่อ Hino แซด เอ็ม นะมันก็จะเปลี่ยนแผงเบรกได้แต่ถ้าเป็นฟูโซ่อ่ะมันจะหาแผงเบรกแห้งมันจะค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะเผลอจะไม่มีด้วย นะฮะเพราะเผลอจะไม่มีด้วยแล้วก็ จะมาใส่เป็นตัวนี้เป็นจีก้านี่ ฝาโหนกตัวนี้อ่าอ่าใช่ฝาโหนกสามแปดมั้งตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดามาเลยนะ นี่เกียร์ธรรมดา ผมผมผมอยากจะบอกงี้ก็คือว่าถ้าจะเล่นจีก้านะ ถ้าไปซื้อหัวเป็นไปได้ ให้เกียร์ธรรมดามาติดมาแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีสายเกียร์อย่างนี้ แล้วจะมีมาครบเลย และสิ่งสำคัญเลย ลูกค้าจะได้อะไร ลูกค้าจะได้อะไรเนี่ยมันจะมีสายเกียร์เนี่ยติดมาเซตนี้นะ ลูกค้าจะได้อะไรปะขึ้นไปดูนี้ เกียร์ออโต้ใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วเขากะสายเกียร์มาแต่ว่าเอ่อเฟอร์นิเจอร์ด้านบนมันจะไม่เหมือนกันมันจะโวโว เอาลองขึ้นไปดูความเรียบร้อย ถ้าถ้าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันเลยมันจะแน่นติดสนิทเห็นไหม
คอนโซลจะเป็นอย่างนี้เลยวัยรุ่น
เห็นไหมอ่า แล้วอุปกรณ์เล็กอุปกรณ์น้อยพวกตัวเตะซ้ายขวาตัวอะไรจุดยึดต่างๆเนี่ยผมก็ใส่ให้ครบอยู่แล้วยังไงก็จะได้ตรงรุ่นมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมแจ้งมาหลายคลิปแล้วผมทำเนี่ยรถแปลงรถอะไรผม ทำอะไรก็แล้วแต่ถึงจะแปลงแต่ก็เน้นแปลงให้ได้ตรงรุ่นได้มากที่สุดนะครับผมก็จะเน้นแบบนั้นนะฮะ แปลงแต่ก็ต้องแปลงให้ได้ตรงรุ่นได้มากที่สุดนะครับก็ ให้ความรู้ไปแล้วนี่เกียร์ธรรมดามจะติดมาอย่างนี้เลย จะมีตัวนี้มาด้วย
ครบชุด
อ่าแล้วตัว safe นี่มันอยู่อย่างนี้นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม จะเข้ามันอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม ก็ตัวนี้เป็นเอ่อ หก ยู
ฝานก
เนี่ยโหนกได้เนี่ย เนี่ย
โหนกอ่ะนี่นี่เดี๋ยวให้ดู
อ่า
นี่โหนกโหนกใหญ่เลยนี่
เนี่ย
โหนกใหญ่เปล่า
เห็นป่ะเห็นป่ะอะไรโหนกอ่ะ ฮะ
อะไรโหนกอ่ะ
ฮีฮีอ้าวอะไรไม่ใช่ฮอนกฮูก
ระยองฮิ
ฮี ฮีโหนกเดี๋ยวนี้ ก็ที่ระยองเหมือนเดิมนะครับ เอ่อของดีเอ่อคำคำขวัญระยองจะขอไหม
สักหน่อยก็ดีเอา
เอาคำขวัญระยองเหรอ
อืม
<laughs> คำขวัญระยองเงาะอร่อยหอยใหญ่ทะเลใสผู้หญิงสวยฮิยาวไปเรือยอชต์ กูมั่ว <laughs> กูมั่ว ก็ อย่าไปเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้ย
มั่ว ก็เอาไอ้นี่อ๋อนี่อันนี้แผ่นอุดไอ้นี่เขา
เฮ้แผ่นโอ ที อาร์ เขาจะอุดแล้วมั้ง
ก็ จีก้าวันนี้วันแรกวันนี้วันอะไรวันเสาร์ใช่ไหม
สวยนะ วันเสาร์ครับ
วันเสาร์วันที่สิบวันอาทิตย์วันที่สิบเอ็ด วันจันทร์คือวันอะไร
วันแม่
เออวันแม่แห่งชาติแล้วช่างบอยได้หยุดไหม
ไม่หยุด
ไม่หยุดครับดันอย่างเดียวนะฮะก็
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ช่างบอยจัดให้ตลอดก็เดี๋ยวเสร็จจากระยองแล้วเดี๋ยวขึ้นอีสานยาวเลยมันมันแน่นอนที่อีสานนะที่อีสาน แล้วก็ส่วนเรื่องเสื้อ เนี่ย ตอนนี้สั่งไปแล้วแล้วใครอยากได้รีบสั่งเลยนะรีบสั่งตอนนี้ผมสั่งเป็น pre-order นะทำแบบ pre-order หนึ่งคือ ถ้าลูกค้าสั่งผมถึงจะทำตามแค่จำนวนผมผมไม่เอามาเป็นสต็อกเลยนะก็คือเป็น pre-order ไปนะครับก็
เร็วนะวัยรุ่น
เสื้อมันจะมีสามสีสีดำสีแดงสีขาวเอ้ยสีดำสีแดงสีน้ำเงินโทษที ใครอยากได้ก็ทักแชทมาทักแชทผมมาได้เลยนะครับ เอ่อเสื้อน่าจะประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวปีหน้ามีปีหน้ามีโปรเจกต์ใหม่
นะฮะ ปีหน้ามีแขนยาวนะแขนยาวก็ปีนี้เอาไปแค่นี้ก่อนใครอยากได้เอาเป็นที่ลึกหรือเป็นที่ละตื้นหรือเอาไปเช็ดโต๊ะอะไรก็แล้วแต่
หืม
ได้หมด
เกินไปแล้วนะ
เสื้อช่างบอยได้หมดนะฮะ นะครับใส่แล้วก็เด้งแน่นอนนะไม่ต้องไปหาเสื้อ L O L S อะไรมาใส่ยกหน้านี่เอาเสื้อช่างบอยไปใส่แล้วไปขี่มอไซค์ดูหน้าหงายเลย นะครับแรงแรงทุกคัน นะฮะแล้วก็นี่กำลังลื้อเลยไอ้หลงนะฮะ งานก็จะมีเอ่อ มีถ่างคัตซีด้วย ถ่างคัตซีเพราะไอ้หลงแจ้งไปแล้วคัตซีมันแค่อยู่ประมาณแปดสิบสี่เซน
กระดำหน้าวิกเตอร์เขาหมดแล้วมั้งนะ
แปดสิบสี่เซนแล้วก็ไอตัวจีก้าเนี่ยมันจะกว้างกว้างเท่ากับซีรีส์เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คัตซีด้านหน้ามานะ ก็เดี๋ยวช่างบอยจัดให้นะครับวันนี้วันแรกนะเพิ่งเดินทางมาถึงก็เที่ยงพอดี ก็เดี๋ยวว่าจะรื้อหัวกับเครื่องของเก่าออกก่อนนะฮะงานที่วางแผนไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเสร็จจากระยองแล้วก็ ไปอีสานมันแน่นอนเดี๋ยวรอรับชมนะฮะ ว่าจะมันแค่ไหนก็ห้ามพลาดแล้วกันนะฮะรับชมกันวันต่อวันได้เลยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ลากันไปก่อนนะฮะแล้วก็ เอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม